ไก่อ่ะไก่อ่ะ แล้วไอ้นี้ก็ยิงไม่ยั้งเลยนะนี่เอ้ย โอ้โหมันซ้ำด้วยมันซ้ำด้วยแบบนี้ต้องรีบเอาคืน โอ้โห มันมีจรวดด้วยเพื่อนโอ้ my god โอ้ my god แหมข้างบนนี่สายเติมใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเจอสายแบกเข้าไปนี่พวกแกชิดซ้ายนอนๆเดี๋ยวเราต้องเข้าไปในบ้านมันนะแล้วค่อยจัดการพวกมันให้หมดไอ้พวกไก่สายเติมอ่ะดูไว้ดูพี่ไว้
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day.
哎呦我的妈！
We say, I need a break.